นี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านสาวRisstyพาเลาะเนาะ มื้อนี้สาวRisstyพาเลาะอยู่ที่ จะให้พี่น้องมาเบิ่งดาวเนาะ นี่ค่ะ สองข้างทางจะมีดวงดาวและสวยงามนะคะ ยามกลางคืนเพิ่นก็สิมี เพิ่นก็สิอิหยังเนาะ มีแสงสีเสียงนะคะ แสงไฟแบบงามนะคะพี่น้อง เป็นระยิบระยับเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ สองข้างทางมีดวงดาว <laughs> มีดาวใหญ่ดาวน้อยเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังชุมชนศาสนาคริสต์นะคะ อยู่กับสาวRisstyพาเลาะ กำลังจะมีการร้อยดาวเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ดาวใหญ่
อันขอหลักเนี่ยพ่อจ้อย
จ้อย
หลักเจ้า
บ่ ไปซอยตัวนี้เบา ซอยขึ้นข้างกุกไม้
ไปเฮ็ด โอ้ย นี่ค่ะบรรยากาศเนาะ ก็สิมีดวงดาวตามถนนหนทางของหมู่บ้านของสาวRisstyพาเลาะนะคะ FC เฮาก็มาเบิ่งนำกันค่ะ ในคืนวันที่ 24 จะมีพิธีการแห่ดาวที่ยิ่งใหญ่นะคะ มีแสงสีเสียงโคมไฟระยิบระยับนะคะ ตอนนี้เนาะ เอาตึงมึงคือบ่เฒ่าอีห่ามึง ผมมึงคือบ่หงอกวะ เออเนาะ
จอยอย่าท่วงหลายอยากอาย
<laughs>